สวัสดีครับหมอพี่จากสุแพทย์นะครับก็วันนี้อยู่กับพี่เยาครับพี่เยาเนี่ยมาปรึกษาหมอว่ามีเนื้อบริเวณหัวตานี้นะครับแล้วก็อยากที่จะมาปรึกษาว่าต้องผ่าตัดไหมหรือว่าทำอะไรเป็นเนื้อเนื้ออย่างนี้มานานเท่าไหร่ครับ
อืม เป็นมานานแล้วค่ะ
อ่าสักกี่ปีได้
ห้า ปีขึ้นแล้ว
ห้าปีแล้วตัวเนื้อนี้มีอาการอะไรบ้างครับ
ก็เป็นแค่เคืองตาเฉย ๆ ค่ะ
อ่าเคืองบ่อยไหมครับในปีหนึ่งสักกี่ครั้งได้
เออ ก็บ่อยค่ะ เดือนหนึ่งเป็นหลายครั้งอยู่
เดือนหนึ่งหลายครั้งเลยเหรอครับโอ้
ใช่ เพราะว่าไม่ ไม่ได้ใส่แว่นอะไรช่วยค่ะ
อ๋อก็คือปกติทำงานเป็น indoor หรือว่า outdoor ครับ
เอ่อ Indoor ค่ะ
Indoor แต่ว่าหมายถึงว่าเวลาออกไปข้างนอกก็คือไม่ได้ใส่แว่นกันแดดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับโอเคก็ลักษณะที่เราเห็นนะครับกับตัวจริงเนาะอันนี้คือรูปขยายก็หมอตรวจในกล้องแล้วสรุปว่าเป็นต้อเนื้อจริงๆนะครับซึ่งลักษณะต้อเนื้อของพี่เราเนี่ยก็คือมีทั้งสองหัวเลยคือมีทั้งหัวตาแล้วก็บริเวณหางตาด้วยถ้าเกิดสังเกตดีๆนะครับแต่ว่าหัวตาจะใหญ่กว่านิดนึงก็เลยเห็นชัดนะครับก็ลักษณะนี้ก็คือเป็นต้อเนื้อสองหัวเลยจริงๆก็สามารถผ่าตัดทั้งสองหัวก็ได้หรือว่าจะผ่าตัวหัวที่ใหญ่ก่อนแล้วหัวที่เล็กก็รอดูอาการไปก่อนก็ได้ครับซึ่งเอ่อเนื่องจากอายุยังถือว่าน้อยเนาะสี่สิบสามเนาะยังไม่เกินสี่สิบห้าปีอันนี้ก็ถือว่าเป็นต้อเนื้อในกลุ่มผู้ใหญ่ตอนต้นครับก็ถามว่าผ่าตัดแล้วมีโอกาสเกิดซ้ำสูงกว่าคนผู้ใหญ่อายุเยอะๆไหมก็จะมีโอกาสมากกว่านิดหน่อยนะครับ
ไม่ได้ใส่
ก็หมอก็เลยคือว่าเทคนิคการผ่าเนี่ยเราจะไม่ลอกเฉยๆแต่ว่าจะใช้เป็นการผ่าตัดลอกต้อเนื้อร่วมกับการปลูกถ่ายเยื่อบุตาตัวเองนะครับก็เยื่อบุตาตัวเองก็จะเอามาจากเยื่อบุตาส่วนบนนะครับแล้วก็เอามาแปะแล้วก็เย็บเอาไว้นะครับ